สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับสิกายผมช่องสำหรับผู้คุยรีวิวจากที่เกี่ยวข้องกับสื่ออนิเมะหนังนะครับผมกับคนที่ผู้คุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมเดครียคยครับมันอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่เบาต่อนั่นเองครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวเมะนะครับผมก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักของเราที่มาจะมารีวิวเมะสไตล์ผมที่จะไม่สนแฟนคลับใดสิ้นนะครับผมก็พยายามให้การรีวิวนั้นเข้าใจแต่ละคนให้มากที่สุดเพื่อเป็นไปได้นั่นเองครับผมถ้าคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ดูนั่นเองครับผมอาจมีคำพูดขยับคายที่เกินเลยไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยกันทั้งปวงด้วยนะครับผมโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกันช่วยหน่อยครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมก็ขอฝากช่วยเล็กน้อยของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับผมก็ถ้าคุณอยากสนับสนุนผมเหลืออะไรก็ตามนะก็มีทั้ง donate ข้างล่างนะครับและ description ใน YouTube นะครับ Super Chat และ Membership นะครับแล้วแต่การศรัทธาพวกคุณเนาะโอเคครับผมวันนี้นะครับอยู่กับโปรเจกต์รีวิวเรื่องเก่าเช่นเดิมเพราะเนื่องจากว่ารีวิวเรื่องเก่าตอนนี้ก็ยังไม่จบเลยแต่ว่าในช่วงที่ผมลงคลิปไปน่าจะมีบางเรื่องที่ค่อยๆทยอยจบกันแล้วบ้างนะครับแต่ว่าไอ้พวกรีวิวไม่สปริงกับ winter ที่เหลืออยู่ก็จะมาอีกทีที่หลังหนึ่งนะครับตามนั้นแหละโอเคเราอยู่กับเรื่องที่เจ็ดของโปรเจกต์รีวิวเรื่องเก่านะครับผมเป็นอนิเมะจาก สตูดิโอ Madhouse ครับผมก็เป็นสตูดิโอตำนานที่ทุกวันนี้ก็ยังทำเมะอยู่เรื่อยๆนะครับผมโอเคเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นดราม่าไซไฟนะครับผมก็เป็นเรื่องราวนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับอ่าสงครามนะครับผมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสงครามในอิตาลีมีหน่วยสงครามสงสังคมสงเคราะห์ที่เบื้องหลังเป็นสัตว์นำเด็กสาวบาดเจ็บสาหัสแบบต่างมาฝึกฝนให้เป็นนักข่าวรัฐบาลนะครับผมเพื่อปราบปรามก่อการร้ายนะครับผมที่เรียกว่ากบฏห้าชาตินะครับผมแล้วก็มีการแบ่งเป็นสองแผนกนะครับก็คือแผนกที่หนึ่งวางแผนแล้วก็แผนกปฏิบัติการนะครับแล้วก็ฝึกจัดหาเด็กสาวนะครับผมก็ได้รับงบประมาณมานะครับผมแล้วก็มีโดยแผนกสองคนมีหัวหน้าและปฏิบัติการก็คงเจ้าที่เจ้าหน้าที่แผนกของสิบแปดคนนะรวมถึงแบบอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเอกหลักซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของน้องด้วยนะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์แนวอ่าแอคชั่นดราม่าอะไรต่างที่เราก็เป็นซีรีส์ในตำนานหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าผมว่าทุกวันนี้น่าจะไม่ค่อยรู้จักซีรีส์กันแล้วแต่ว่าผมจะหยิบมาพูดถึงสักหน่อยแล้วกันนะครับโอเคก็ไม่เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Gunslinger Girl ครับผมหรือชื่อไทย Gunslinger Girl ดอกไม้เพชฌฆาตภาคแรกครับตามนั้นโอเค เอาละนะครับผมเรามาเข้าสู่ช่วงเกริ่นนำกันเลยนะครับผมในปี สองพันสาม นะครับผมนี่และนับวันเรื่องนี้คือเรื่องที่รีวิวเก่าที่สุดในโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับผมในปี สองพันสาม นะตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ปีครับโอ้โห มาเมะยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วเป็นไงบ้างโอเคเมะปี สองพันสาม นะว่าเป็นปีหนึ่งที่เอาตรงคือผลงานในเมะอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้นะน้อยด้วยซ้ำนะครับผมก็นับว่าเป็น เป็นปีที่เพิ่งตั้งไข่วงการเมะเพราะว่าในช่วง สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม เราก็เพิ่งตั้งไข่นะมันจะเริ่มมาบูมจริงช่วงแบบ สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก อะไรบ้างแต่ถ้าว่าปีอนิเมะสองพันสามนะว่าเป็นปีหนึ่งที่ก็มีอนิเมะดีๆมากมายน่าสนใจมากมายเช่นแบบเมะตำนานเช่นแบบ Fullmetal Alchemist อย่างเงี้ยหรือตัวของแบบคุโรมาตี้อ่าตำนานจำนานตำนานคุโรมาตี้จำได้ไหมครับนะครับผมแล้วก็ในปีนั้นก็จะมีตัวของไพเซิมนะครับผมการเก็บเราจะไปพิทักษ์ต่างดาวโคตรแสบแก๊งปราบผี อาร์ โอ ดี The ที วี นะครับผมแล้วปีเดียวกันก็คือวอลเลตนะครับอัตชิโนดาจะคิโนโทบินะครับผม The Wonderful World คาร์อ่าคาราโดสตาร์นะครับผม Last Excel Timeless นะครับนักสืบนักเรียนนักสืบคิวกันเบล เอาหญิงสอบซ่าขาลุยสตอเวียโลกีปริศนาและก็ล็อกเจ้าหญิงเงือกน้อย ดี เอ็น Angel Full Metal Panic ฟูมอฟูนะครับผมรู้มีเทียเตอร์แล้วก็ฝ่ายรักอลวนครับตามนั้นก็ได้ว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ก็พูดตรงว่ามันก็เป็นปีที่เพิ่งตั้งไข่วงการเลยในช่วง สองพัน ต้นๆแล้วนะแต่ว่าก็มีผลงานเช่นตัว Fullmetal Alchemist และคุโรมาตี้ที่เราจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวคิโนะเนาะโซโต้ของกาซิลิโกนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นปีสองพันสามนะว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจใช้ได้แต่ต้องดูว่าเรื่องนี้จะเป็นไงบ้างในช่วงการรีวิวนะครับโอเคอ่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้นะครับผมนะตอนนี้ก็มีด้วยกันแค่อ่าเราพูดยังไงว่าในไทยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่นะที่ลิขสิทธิ์ในไทยเรื่องนี้ไม่มีนะครับผมน่าเสียดายนิดนึงนะแต่ว่าถามว่าเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างก็ตอนนี้นะมีแค่ที่ฝรั่งเท่านั้นนะครับผมซึ่งฝรั่งก็มีแค่ที่เดียวนั้นนั่นก็คือตัวของคาชิโร่นะครับและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีทั้งซับอังกฤษและภาคอังกฤษนั่นเองครับผมตอนนั้นนะใครอยากสะดวกใครอยากแบบอยากดูว่าฝีมือการพากย์อังกฤษของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างก็อย่าลืมไปหาดูนะครับเพราะว่าพูดตรงว่ามันก็คุณภาพจริงๆแหละในมุมมองผมนะตอนนั้นนะครับเรื่องของภาคอังกฤษนี้คุณภาพจริงเพราะว่าภาคอังกฤษเนี่ยคุณภาพมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแต่อันนี้ก็รอดูแล้วกันว่าเรื่องของซีรีส์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคประมาณนี้นะอ่ะมา ซีรีส์นี้นะครับผมว่ายังไงบ้างนะครับผมซีรีส์นี้เราสามารถดูได้ที่ Crunchyroll แล้วตัวของ Crunchyroll มีทั้งซับอังกฤษและภาคอังกฤษนะครับส่วนเรื่องนี้ยังไม่มีซับไทยก็ถ้าสมมติสักวันหนึ่งมีก็อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับตามนั้นโอเคเอาล่ะเราพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับผมถามว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมนั้นอ่ะคาดหวังยังไงบ้างคือสำหรับผมอ่ะในใจผมนะผมอ่ะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ ในในตอนแรกอ่ะผมเคยดูซีรีส์ Gunslinger Girl มานานแล้วนะคือนานจริงๆนะครับผมแทบจำไม่ได้แล้วว่า Gunslinger Girl ในความทรงจำผมยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าแบบผมก็เคยแอบผ่านๆมาเคยเห็นกระแสว่าเออซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่เป็นแนวแบบ แนวเด็กผู้หญิงมาทำเป็นแบบอาวุธสังหารอะไรต่างที่เราว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าทุกวันนี้ในวงการอาจจะยังมีน้อยแล้วนะครับก็มีแค่ไม่กี่เรื่องนั้นแหละในรอบหลายปีนะแต่เรื่องนี้ก็นับว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ตำนานมากแต่ก็พูดตรงว่าเรื่องของยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไอเรื่องของ Gunslinger Girl นะว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมว่าน่าจะมีใครแทบพูดถึงกันแล้วก็คือคือถ้าพูดจริงๆอะมันก็น้อยมากนะครับยกเว้นว่าจะเป็นคนแบบรุ่นพวกเราอะต้องมาพูดถึงว่าไอ้เรื่องนี้ยังไงบ้างแล้วค่อยเด็กๆพวกเราไปดูซะเรื่องนี้ยังไงวะอะไรวันนี้นะครับผมแต่ว่าอะไหนๆไหนๆนะเรื่องนี้ก็แอบน่าเสียดายที่ไม่ได้เสียไทยแล้วก็ถ้าเราจะไปดูแบบใต้ดินในไทยมันก็นะหายากขึ้นชิบหายเลยนะครับตอนนั้นฉะนั้นเรื่องนี้ก็อ่ะ มาแนะนำให้เด็กๆฟังแล้วกันว่าเรื่องนี้ไงบ้าง ไม่รู้กันอันนี้คือผมพูดในความรู้สึกผมว่าผมเคยดูแล้วแต่ว่าอันนี้คือก็เราว่าไม่ได้ดูนานแล้วแต่ว่าผมจะพูดในฐานะที่เป็น first impression แรกๆแล้วกันนะในฐานะที่แบบกลับไปสู่คนที่ดูใหม่ๆมากขึ้นแต่ว่าในฐานะผมที่ผมเคยจำได้แล้วผมอาจจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้ว่าถ้าคุณอยากไปดูกาซิโกกาซิโกมีอะไรบ้างนะครับตามนั้นแหละโอเคประมาณนี้นะเอาล่ะโซลิทำ Madhouse โอเค Madhouse นะว่าเป็นโซโลชั้นนำมาตั้งแต่ช่วงปลาย เก้าสิบ แล้วนะเพราะเคยทำตัวของการแคปเจอร์สวระนะครับไม่ต้องแปลกใจเท่าไหร่นะแล้วก็ช่วง สองพันถึงสองพันสิบ นะว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากของ Madhouse แล้วก็มีเมเยอะมากก็ Madhouse แม่งทำถี่ใช่ไหม Madhouse เหมือน เจ ซี สมัยเนี้ยคือแบบทำงานไม่สิบกว่าเรื่องต่อปีอะคือแบบมันมันก็นะ Madhouse สมัยนั้นอย่างนั้นจริงนะครับแต่ก็เราดูกันเรื่องงานแอนิเมชันของ Madhouse แบบเราไม่มีปัญหาเลยนะตั้งแต่สมัยก่อนเลยถึงแม้จะมีงานที่แบบ Madhouse มันจะรู้โลกบ้างแต่คุณภาพงานที่เราเห็นมาเช่น movie ของพี่แกเอยอย่างเช่นตัวของ Perfect Blue ก่อนหน้านี้หรือตัวของไอโตเกียว Godfather หรือตัวของแบบปาปิก้าหรือตัวของแบบซีรีส์แบบอะไรต่างๆมากมายที่ตัวของ Madhouse เคยทำช่วงสองพันสามสิบนะแล้วว่าเป็นผลงานที่แบบไม่ใช่เล่นๆนะเออตามนั้นนะครับผมโอเคเรื่องคุณภาพงานเราไม่ต้องแบบเราไม่ต้องแบบกังวลใจอะไรมากหรอกนะครับโอเคส่วนด้านของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือตัวของอาชิกะมอริเอะจากซีรีส์การเคยเจโซลากาแล็กซี่แอนเจิลโชบิดดอกไม้พิชกานานะเจนาโฟรุอ่าโอเล็กโอ๊ตมังโกตารินะครับผมแกเจโซลาเคียการเฮนและเดอะฟิเลเก้าเก้าล่าสุดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะสัปสปริงยี่สิบสามนะครับผู้ช่วยกำกับครับผมคาวาโมระเคนจิจากซีรีส์ก็เลยสู่สังเวียนแบ็กลาโกแล้วก็เป็นผู้กำกับสไตล์เกตซีโร่ครับคนเขียนบทนะครับทาเคกามิจุนกิจากซีรีส์ซิตี้ฮันเตอร์อ้าวสุดนะครับมิซุอาระจินไคนะครับผมวันพีซนะครับหนึ่งตอนที่หนึ่งถึงร้อยเก้าสิบเก้าครับผมยูกิโอนะครับดูเอลมอนเตอร์ตอนที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนารุโตะหนึ่งร้อยสามสิบสามถึงสองร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็เขียนบทนารุโตะและตอนนาวสาดันแล้วก็ฮาราเตะพระบาลจบาทนะครับผมตามนั้นแหละก็เราได้ผู้กำกับคนเขียนบทระดับตำนานมาทั้งคู่เลยนะผู้กำกับก็คือการเขาจะสวราเนาะส่วนคนเขียนบทก็จะมี City Hunter One Piece ยูกิโอนารุโตะก่อนมาทำไปตรงนี้นะครับผมตามนั้นแหละก็ นับว่าเป็นผู้กำกับและคนเขียนบทในตำนานอีกเรื่องชั้นประสบการณ์การเขียนบทกำกับสบายแน่นอนแต่เราต้องรู้ว่าเรื่องนี้ขึ้นคอซีรีส์การเสกโกจะยังไงบ้างนะครับตามนั้นโอเคเอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องที่เราจะมาพูดถึงให้ดูว่าเรื่องนี้เป็นไงบ้างสำหรับผู้ชมที่อยากจะดูซีรีส์นี้นะโอเคครับผมก็ไม่เสียแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับรีวิว spoil เนื้อหานะครับเผื่อหลุดเนื้อหาไปบางทางก็ก็กลับขออภัยด้วยการรับปวงด้วยนะครับตามนั้นนะโอเคครับเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์นี้กันนะครับผมเรื่องย่อซีรีส์นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในอิตาลีนะครับมีหน่วยงานสังคมสังเคราะห์นะครับผมซึ่งเบื้องหลังเป็นบริษัทนำเด็กสาวที่บาดเจ็บสาหัสแบบเราต่างมาฝึกฝนให้เป็นนักข่าวของรัฐบาลนะครับผมเพื่อปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายที่เรียกว่ากบฏห้าชาตินะครับซึ่งกลุ่มนี้จะใช้การวางระเบิดวางระเบิดเป็นวิธีการหลักในการก่อการร้ายนั่นครับผมภายในบริษัทที่ว่านั้นแบ่งเป็นสองแผนกนะครับคือแผนกที่หนึ่งเป็นฝ่ายวางแผนและแผนกที่สองเป็นฝ่ายปฏิบัติการซึ่งแผนกนี้เองที่เป็นฝึกและจัดหาเด็กสาวเข้าสู่บริษัทนะครับผมบริษัทนี้ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีอิตาลีนะครับได้รับงบประมาณที่ไม่เปิดเผยนะครับผม ดำเนินงานอิสระนะครับไม่สามารถเข้าความมือจากหน่วยงานอิตาลีโดยแผนกสององค์มีนงโคเซ่นะครับที่เป็นหัวหน้าปฏิบัติการควบคุมเจ้าหน้าที่แผนกประมาณสิบแปดคนรวมถึงโจเซโคเซ่ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของนงได้นะครับผมก็เรื่องราวปานี้ของซีรีส์ Gunslinger Girl ครับผมตามนั้น Gunslinger Girl เนาะโอเคครับผม Gunslinger Girl ครับผมมีคะแนนใน เอ็ม แอล AniDB แล้วก็ AniList นะครับผม อ่ะคะแนนใน เอ็ม แอล นะครับอยู่ระดับที่ใช้ได้เลยนะครับผม เจ็ดจุดสามแปด ซึ่งเราไปเกณฑ์คะแนนที่ดีนะครับผม AniDB ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเช่นกันนะครับผมดีแบบดีมากกว่าแบบดีที่สุดเลยในในเกณฑ์คะแนนตอนนี้นะครับก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็ Unreleased นะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอเค ซึ่งก็ดูจากสาเหตุนะว่าดูคะแนนแต่ละที่ค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรนะแล้วก็ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วล่ะคะแนนมันอาจจะลงตามกาลเวลาได้ซึ่งอันนั้นก็ไม่ต้องไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคะแนนทั้งสามที่ที่ผ่านมาก็จะมีตัวของ AniDB ที่คะแนน หกจุดสี่ห้า ซึ่งเราเป็นคะแนนที่สูงที่สุดนะครับเพราะว่าคะแนนใน หกจุดสี่ห้า นี้ระดับแบบระดับดีเลยนะครับผมถ้าเป็นเจ็ดนี่ระดับแบบดีมากหนึ่งเรื่องของ เอ็ม เอล เลยนะตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีใน AniDB ซึ่งก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องนี้นะเพราะคะแนนแต่ที่ค่อนข้างที่จะต่างกันนะโอเคครับผมซีรีส์นี้มีสิบสามตอนของซีรีส์นี้ยังไงบ้างนะครับเอาละมา ซีรีส์นี้คือผมอ่ะอาจจะบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรค่อนข้างที่จะเยอะเท่าไหร่ฉะนั้นเอ่อผมอาจจะบอกว่าการรีวิวจะมีประมาณอาจจะต่ำกว่า ยี่สิบห้า นาทีนะครับผมห้ามมากกว่า ยี่สิบห้า นาทีแสดงว่าผมติดนะครับผมผมติดมันในการพูดหน่อยนิดหน่อยนะโอเคมา Gunslinger Girl ครับผม Gunslinger Girl เนาะดอกไม้เพชรฆาตนะครับดอกไม้เพชรฆาตเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าไซไฟกับเรื่องราวของเด็กสาวที่กลายเป็นอาวุธกลายเป็นคนอุปถัมภ์เนาะกลายเป็นอาวุธที่มาต่อสู้สงครามนะก็จะมีตัวละครแบบอ่าตัวละครที่เป็นตัวละครหญิงนะที่เป็นตัวหลักๆหรือประจำกายจริงทั้งหมดประมาณห้าคนนะยกเว้นตัวโจเซโคเซที่เป็นแบบตัวของแบบองครักษ์ที่มาแบบคงเป็นแบบอะไรนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรดิ เป็นพี่คนหนึ่งอ่ะเป็นแบบตัวของโจเซโคเซเป็นผู้ดูแลของไอเรต้าเออไอเรต้าเนี่ยอาจจะเป็นคนอีกคนหนึ่งนะซึ่งเรายับนับเราก็ไม่นับกันเรานับแค่ห้าคนก็คือตัวของเอเลต้านะครับมิลิโคทิเอล่าคาเอลแล้วก็ไอเจริก้านะครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ตัวละครแล้วก็จะมีที่มาที่ไปที่ต่างกันนะซึ่งผมค่อยเล่าอีกทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงโดยรวมทั้งหมดก่อนนะครับผมซีรีส์นี้ Gunslinger Girl เนาะเป็นซีรีส์น้ำดีหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นแนวดราม่าที่ทำได้หดหู่เอาเรื่องสิ่งที่ทำให้ซีรีส์นี้หดหู่ก็คือที่จริงแล้วซีนแอคชั่นของซีรีส์นี้ก็ต้องพูดว่าซีรีส์นี้ไม่ได้ดำเนินเรื่องหรือแค่ความแอคชั่นเดียวซึ่งความแอคชั่นซีรีส์นี้นั้นว่าถ้าเราเทียบกับอนิเมะปี สองพันสามนะว่างานแอคชั่นค่อนข้างดูสนุกเอาเลยนะซีนต่อสู้ซีนแอคชั่นการนำเสนอฉากฉากยิงปืนต่างใครเป็นเบี้ยวสายปืนเลยก็ตามผมว่าคุณน่าจะโดนใจซีรีส์นี้พอสมควรเพราะว่าการดีไซน์ปืนเลยต่างมันสมจริงนะเอาตรงการดีไซน์ปืนการยิงอะไรต่างค่าสมจริงยกเว้นตัวเด็กสาวนะตามนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งนี้ทำให้ซีรีส์ Gunslinger Girl เนี่ยที่มีความพิเศษมากกับการเป็นแนวเด็กสาวมายิงการบูล้างผลาญแล้วก็เป็นแนวประเด็นการอะไรตามก็คือด้านของตัวละครและความดราม่าที่ค่อนข้างที่จะมีภูมิหลังที่โหดเอาเรื่องแล้วก็ ซึ่งจริงแล้วซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่มังงะมันจบไปแล้วตั้งแต่ สองพันสิบสองอะนะฉะนั้นคนอาจจะรู้เนื้อเรื่องไปแล้วว่าเออซีรีส์ Gunslinger Girl มันเป็นไงบ้างแล้วก็พอคุณได้ดูอนิเมะแล้วคุณน่าจะรู้ว่าเออคุณได้ดูอนิเมะแม้กระทั่งแบบถ้าคุณจะไปตามต่ออย่างมังงะตามถ้าคุณดูแค่ภาคแรกอะคุณน่าจะรู้ว่า ตัวของซีรีส์เนี่ยเราตัวละครเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ฉะนั้นเราเราเราจะเห็นความหดหู่หรือความแบบเศร้าโศกผ่านการเสนอซีนแอคชั่นที่ทำได้ลงตัวถ้าถ้าเราเอาเปรียบกับผลงานหลังจากตัวของ Gunslinger Girl เนี่ยก็คือตัวของ Black Lagoon ตัวของ Gunslinger Girl เนี่ยนำเสนอความเหมือนกับ Black Lagoon เลยก็คือมันอาจจะเป็นการนำเสนอที่ซีนแอคชั่นมันดูมันดูสนุกอะไรตามแต่ต้องพูดว่า Gunslinger Girl ไม่สามารถเทียบได้กับ Black Lagoon นะพูดตรง Black Lagoon ผมรักที่หมายเลยแต่ตัวของ Gunslinger Girl นำเสนอในเรื่องราวอีกด้านของเหล่าตัวละครที่ต้องพูดว่าที่จริงแล้วซีเนี่ยมันสร้างมาคือเราพูดถึงตอนมังงะนะมังงะมันสร้างมามันเขียนมาตอนปี สองพันสองฉะนั้นอ่ะซีเนี่ยเพิ่งทำหลังจากมังมังงะมันแต่งมาก็คือแค่ปีเดียวถ้าฉะนั้นซีเนี่ยด้านของเนื้อเรื่องอะไรต่างอาจจะยังไม่ถึงขั้นระดับมากเท่าไหร่แต่การเสนอมันมันคือซีรีส์ที่ดีนะครับตามนั้นแหละฉะนั้นเนื้อเรื่องมันแค่ปีเดียวอ่ะผมก็ไม่รู้กันเนื้อเรื่องมังงะแบบจากสองพันสองมาสองพันสามมันมันแค่กี่เล่มอ่ะเข้าใจใช่ไหมถ้าฉะนั้นการเนื้อเรื่องมันอ่ะสำหรับผมอาจจะยังไม่ถึงขั้นระดับแบบดียอดเยี่ยมแบบนั้นแต่การเสนอเรื่องราวโพมหลังต่างเลยกลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันน้ำดีกว่าที่คุณคิดนะอันนี้บอกไว้ก่อนครับมันน้ำดีจริงนะถึงแม้ว่าจะผ่านมาตลอดยี่สิบเอ็ดแบบยี่สิบเอ็ดปีแล้วอ่ะมันผ่านมาจนกูแบบกูแก่แล้วอ่ะฮัลโหล <laughs> ตามนั้นนะครับผมแบบเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีอ่ะฮัลโหลมันมันแก่แล้วว่ะคือกูแก่แล้วอ่ะคือแบบกูรู้จักได้อ่ะตามนั้นนะครับโอเคก็ก่อนที่ผมจะพูดกันนะกับตัวของภาคหนึ่งนะครับก่อนเราเนื้อหามากกว่านี้ก็คือ ทำไมพี่พี่เออถามว่าพี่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 รีวิวภาคหนึ่งแล้วอ่ะพี่ทำไมพี่ไม่รีวิวภาคสอง คือถามว่าภาคสองอ่ะภาคหนึ่งผมดูพร้อมกันไหมผมดูพร้อมกันเออผมดูแบบภาคหนึ่งเสร็จผมต่อภาคสองเลยแต่ว่าอันนี้ผมพูดก่อนนะครับว่าผมเคยดู Gunslinger Girl มาแล้วนะ Gunslinger Girl มาแล้วทั้งภาคแรกภาคสองนะครับผมอาจจะมีความจำความได้ผมพูดเลยนะว่าภาคสองมันเป็นภาคแบบคือสาเหตุที่ผมไม่รีวิวภาคสองเพราะว่าภาคสองมันห่วยอ่ะผมพูดตรงๆเลยถึงแม้ว่าคะแนนใน เอ็ม เอ แอล จะไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นคะแนนใน AniDB เนี่ย AniDB เนี่ยคะแนนของภาคแรกมัน หกจุดสี่ห้า ใช่ไหมแต่ภาคสองมัน ห้าจุดศูนย์ห้า คือแบบมันต่างกันแบบหนึ่งคะแนนมันมันไม่ได้เข้าใจป่ะคือแบบว่าภาคสองอ่ะสิ่งที่ผมดูในภาคสองผมพูดเลยนะเนื้อเรื่องก็แบบมันก็เอาตรงนะไอเนื้อเรื่องของภาคสามไอเนื้อเรื่องภาคแรกที่มันทำตอนปีสองพันสามเนี่ยแล้วพอเป็นสโลใหม่ทำตอนปีสองพันแปดอ่ะมันห่างจากตรงนั้นคือห้าปีอ่ะแล้วคุณว่าห้าปีตั้งแต่สองพันสามไปต้นมาน่ะเนื้อเรื่องมันต้องไปไปขนาดไหนแล้วใช่ไหมแต่ว่าซีรีส์สิ่งที่ทำให้ Gunslinger Girl สองมันแบบมันกลายเป็นซีรีส์ที่แบบทุกวันนี้ไม่มีทำภาคต่ออีกเลยเพราะว่า Gunslinger Girl มันห่วยทุกอย่าง ยกเว้น sound ประกอบ ดีไซน์ตัวละครก็สดใสมากกว่าต้นฉบับของ Madhouse ทำอีกสดใสเกินไปตัวละครสดใสเกินไปเรื่องค่อนข้างที่จะ bullshit เลยเรียกกันได้ว่าระดับ bullshit เลยเว้ยแต่สิ่งที่มันดีมากๆคือ sound ประกอบว่า sound ประกอบมันดีจริงตั้งแต่เวอร์ชันแรกกับ Gunslinger Girl ตั้งแต่ตั้งแต่อันแรกยันภาคสองอ่ะ sound ประกอบดีมากแต่ภาคสองมันมันดับวูบเพราะว่ามันเปลี่ยนสโลไม่พอมันห้าปีหลังจากห้าปีอะนะห้าปีหลังจากภาคแรกคือแบบว่ามันก็เปลี่ยนสโลไม่พอดีไซน์ตัวละครก็ไม่ดีเนื้อเรื่องก็ทำ bullshit อีกคือต้องพูดนะเวอร์ชันมังงะเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ bullshit ไว้ผมเห็นผมเห็นแต่ละคนเขาบ่นภาคสองแบบโอ้โห ภาคสองนี่หมาเลยอะภาคสองเป็นหมาเลยภาคแรกคือแบบเป็นหงส์อะภาคสองมันกลายเป็นเป็ดอะคืออย่างนั้นเลยอะ <laughs> นั่นแหละคือในเรื่องคุณปู่มาดีเนี่ยภาคแรกเว้ยแต่กลายภาคสองกลายเป็นเป็ดเฉยเลยคือแบบห่วยตายเถอะนะครับตามนั้นแหละมา Gunslinger Girl สำหรับผมอ่ะการเรื่องของมันเนี่ยมันยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นชั้นรายละเอียดบางอย่างเราอาจจะยังรู้สึกยังไม่ชอบขนาดนั้นแต่เราเสนอซีนี้ผมพูดเลยว่าน้ำดีเพราะองค์ประกอบตัวละครมันมันไม่ใช่เล่นนะครับตัวละครที่มันเล่าภูมิหลังมาก็เราพูดถึงห้าตัวละครนะครับผมอ่ะ ห้าตัวละครนี้มันคืออะไรบ้างแองเจลิก้าลิโคทิออร่าคาเอลและแองเจลิก้าห้าตัวละครนี้ก็คือตัวละครที่เป็นเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งตัวเล็กคนหนึ่งแต่อยู่ดีเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอกลายเป็นเครื่องจักรสังหารหรือเราจะเรียกเป็นภาษาของการซีเรียสโกก็คือผู้อุปถัมภ์อ่าก็คือคนแบบเด็กอุปถัมภ์นะครับตามนั้นแหละภูมิหลังของห้าคนเนี่ยถ้าคุณได้ไปเล่าถ้าคุณได้ไปดูความเป็นมาที่แบบว่าถึงแม้ภูมิหลังมันจะอาจจะเล่ายังไม่ยังไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เราเห็นในสิบสามตอนที่ผ่านมาเราเห็นว่าทั้งห้าคนนะมีบางอย่างเอกลักษณ์แต่ละคนต่างกันแล้วก็มีผลกระทบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการที่ โดนผลกระทบอะไรบางอย่างซึ่งไอ้แค่ภูมิหลังตรงเนี้ยมันขุนหัวเรื่องอะไรแล้วคุณนึกสภาพนะและเรื่องราวจากนี้จะยังไงต่อเพราะว่ามันจะมีชะตากรรมของตัวละครอื่นที่ผมว่าเช่นแบบตัวของแบบ แองเจลิก้าอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โห คือผมพูดเลยนะว่าในเรื่องตรงคาเอลกับตัวของแองเจลิก้านี่แบบผมรู้สึกว่าโหในเรื่องมันค่อนข้างที่จะเดาหมองที่สุดแล้วตอนณตอนนี้เพราะจริงๆแล้วในเรื่องของแอนเจลิต้าลิโคที่เอล่าสำหรับผมอ่ะไอเนื้อเรื่องตรงเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นได้ผมก็แค่รู้เรื่องราวว่าตัวของลิโคแบบว่าเออรู้แค่เรื่องราวลิโคว่าเป็นเด็กสาวที่มันแบบมันพิการมาอะไรตามแต่ว่าผมยังไม่รู้สึกว่าผมจะยังจะอินกับตัวเอโคนั้นนอกจากว่าเธอจะมาโชว์ความน่ารักในเช่นแบบในซีนอะไรต่างคือคือต้องพูดก่อนว่าไอตัวละครไอสิบสามตอนที่ผ่านมามีการแบ่งตัวละครแบบแบ่งในเรื่องตัวละครที่เท่าๆกันนะไม่ใช่ตัวละครหนึ่งเด่นเกินไปอะไรตามไม่เช่นแบบลิโคก็มีบทเด่นตอนหนึ่งสองตอนใช่ไหมแล้วเราเห็นภูมิหลังอะไรต่างเราเห็นว่าตัวลิโก้ก็ยังมีอย่างจิตใจความเป็นผู้หญิงอย่างหนึ่งไม่ได้โดนผลกระทบจากการกลายเป็นเด็กอุปถัมภ์อะไรเงี้ยตอนนั้นนะครับผมหรือตัวกระทั่งตัวของเทียร่าเนี่ยสำหรับผมว่าเนื้อเรื่องเทียร่านะตอนนี้คือถ้าเราดูจากความเป็นความขี้เล่นของเด็กมากที่สุดอะสำหรับผมมาเทียร่านะว่าเป็นตัวละครที่ยังมีเอกลักษณ์ที่สุดนะในด้านที่แบบว่าเธอมีความเป็นเด็กอุปถัมภ์แบบที่แตกต่างจากคนอื่นในด้านของนิสัยและด้านที่แบบว่าเธอมีความเป็นกันเองกับผู้อุปถัมภ์เข้าใจใช่ไหมเราจะเห็นลักษณะเทียร่าแต่แต่ว่าถ้าที่ผมจดข้อมูลมาภูมิหลังของเธอนี่แบบ โอ้โห ไม่อยากให้พูดเลยแต่ว่าผมขอพูดให้ฟังเพราะว่ามันมีแค่สองภาคนะฉันผมพูดได้ก็คือโตของแบบเทียร่าเนี่ยคือตอนอดีตก่อนที่โดนตัวของว่าผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือก็คือโดนมาเฟียทรมานถ่ายหนังวิปริตแหละคือถ่าย snuff film อะ get ใช่ไหมหนังวิปริตโดยแลกกับชีวิตก็คือยอมแลกกับชีวิตแบบต้องถ่ายหนังวิปริตเพื่อแลกกับชีวิตอะคือนึกสภาพว่าเด็กคนนึงอะเด็กตัวเล็กๆคนนั้นอะที่เทียร่าตอนนี้จำไม่ได้อายุเท่าไหร่นะแต่เทียร่าแบบเด็กเล็กคนหนึ่งต้องมาถ่ายหนังวิปริตถ่ายหนังโป๊อะคือมันนึกสภาพเลยคือแบบโอ้โห ภูมิหลังนี่เอาเรื่องกันนะคือถ้าผมอาจจะจำไม่ได้ว่ามันอาจจะเล่าสักนิดนึงแต่ว่าอันนี้ผมขอไปนะตามนั้นแล้วก็เรื่องราวของตัวของแองเจลิก้าที่สำหรับผมอาจจะ ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเนื้อเรื่องของเจลิก้านะมันเป็นตัวหลักที่มีความสัมพันธ์ระหว่างตัวของไอโคเซที่บอกว่าเห็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่บอกว่าตัวเอลิเตต้าเนี่ยมันอาจจะมองตัวของโคเซเป็นยังไงตัวโคเซมองตัวเจลิก้าเป็นไงแล้วคนอื่นมองตัวของเจลิก้าเป็นไงอะไรเนี่ยนะครับตามนั้นแหละแต่ว่าเราพูดถึงสองตัวละครนี้คาเอลกับแอนเจลิก้าเนี่ยไอตัวของแอนเจลิต้าเออมันแอนเจแอนลิเอ่อแอนลิเอต้าอะแล้วก็แอนเจลิก้าแม่งชื่อแม่งคล้ายกันคือแบบเอาเราเรียกว่าเอต้าแล้วกันแล้วอันนี้เราเรียกแอนเจลิก้าแล้วกันโอเคแอนเจลิก้าเนาะภูมิหลังแอนเจลิก้าคาเอลเนี่ยถ้าเราพูดถึงเนื้อเรื่องที่น่าสงสารที่สุดในภาคนี้คือตัวของแอนเจลิก้าเว้ยคือตัวละครแอนเจลิก้านะว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดแล้วเราเข้าใจเหตุผลแล้วเขาเธอก็รู้สึกแบบ เธอพิการอะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมเธอมีความพิการเลยเห็นภูมิหลังเลยเห็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้อุปถัมภ์คือแบบ เอ้ยมันไม่ใช่เล่นวะเนื้อเรื่องของเจลิก้าถ้าคุณมีการขยายความมากกว่านี้คือแบบอือซึ่งจริงๆแล้วเนื้อเรื่องช่วงท้ายมันก็มีการขยายความที่ผมรู้สึกว่าผมก็ว้าวเหมือนกันนะส่วนตัวละครคาเอลนี่แบบ <laughs> คือผมอาจจะจำข้อมูลได้ว่าตัวละครไหนโดนไอ้นี่นะแต่แบบ คือแบบคือต้องพูดก่อนว่าตัวละครทุกคนมีความหดหู่มีความรู้สึกแบบน่าสงสารเหมือนกันที่บอกว่าอยู่ดีๆเธอต้องกลายเป็นผู้อุปถัมภ์เธอต้องกลายเป็นคนที่โดนอุปถัมภ์อะไรสักอย่างคือแบบว่ามันก็เป็นชีวิตน่าสงสารนะแต่ว่าแบบ เอานะมันก็กลายเป็นเรื่องที่น่าสงสารที่ setting โลกใบนี้มันกลายเป็นอย่างนี้นะตามนั้นนะแล้วก็มีแบบในช่วงการเดินเรื่องก็จะมีเรื่องราวที่แบบว่าเอนเตเลต้าหรือตัวของโคเซเนี่ยต้องไปเจออะไรบางอย่างนะแล้วมีการปูความสัมพันธ์ด้วยแบบว่าเออจริงๆแล้วตัวโคเซมองตัวของเอต้าเนี่ยยังไงบ้างเออตัวของเอต้ายังไงบ้างหรือตัวของแบบเอลิเอต้ายังไงบ้างหรือมองตัวของแบบเอเตต้ามองโคเซลักษณะไงบ้างอาจจะมีเรื่องราวความรักเรื่องราวต่างที่ผมว่าก็ต้องรอดูว่าชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นไงต่อนะบวกกับเรื่องราวการนำเสนอที่บอกว่า ไอ้เรื่องราวที่บอกว่าความเชื่อใจระหว่างผู้อุปถัมภ์กับตัวของแบบตัวของเด็กอุปถัมภ์อะไรก็ตามที่อันนี้ก็ต้องรู้จักการนำเสนออะไรบางอย่างที่ผมแบบ ผมรู้สึกว่าการดำเนินเรื่องของซีรีส์เนี่ยมันหดหู่ได้เลยว่าไอ้ตัวขององค์กรเนี่ยมองเด็กสาวพวกนี้เป็นเป็นแค่แบบเด็กเด็กทดลองเฉยๆหรือเปล่าหรือมองแค่ตัวของผู้แบบเด็กอุปถัมภ์หรือเด็กที่บอกว่าเพื่อใช้เป็นอาวุธสงครามเฉยและสุดท้ายสุดท้ายก็เอาไปฆ่าทิ้งเลยนะคือแบบว่ามันจะมีเรื่องราวตรงนี้อยู่ที่แบบว่าเราจะเห็นซีนที่ตัวเอสไอเอสเอ็นเตเลกานี่ต้องไปคุยกับเด็กผู้หญิงผู้หญิงคนนึงใช่ไหมเนี่ยเส้นซีนที่ตัวของโคเซไปคุยกับคนนึงที่บอกว่าเออเธอมองตัวเขามองตัวไอตัวของเอลิต้าเนี่ยยังไงบ้างอะไรก็ตามแล้วตัวเอลิต้ามองตัวของแบบผู้อุปถัมภ์คนนี้ยังไงบ้างแล้วเป็นการนำเสนอต่างที่บอกว่าเฮ้ยมองมองเธอเป็นผู้หญิงคนนึงนะเธอเป็นผู้หญิงนึงอ่ะเธออย่ามองเธอเป็นอาวุธสงครามเด็เธออย่าแบบโดนผลกระทบจากยาอะไรต่างเลยเห็นแบบมุมมองจิตใจที่เปลี่ยนไปต่างแล้วก็แล้วเราจะรู้จริงว่าชะตากรรมของห้าคนหลังจากนี้มันจะยังไงต่อนะแต่ผมชอบการนำเสนอพวกเขามากที่แบบว่ามันทำให้เรารู้สึกอยากตามต่อว่ากันในเรื่องของพวกเขายังไงต่อเพราะจริงๆแล้วไอซีรีส์การซีรีส์โกโก้ก็มีความเป็น slice of life หนึ่งนะกับเรื่องราวที่บอกมีความชิลๆเรื่องราวห้าคนแล้วก็มีตัวละครอื่นอะไรมากมายนะที่ก็ต้อง รอดูนะครับว่าซีรีส์นี้ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมตามได้แหละก็ สำหรับซีรีส์นี้นะครับผมมันยังเป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นของหลายอย่างที่น่าเสียดายไม่สานต่อและภาคสองก็เสิร์ฟทำระยำขนาดนั้นนะนะเลยทำให้ซีรีส์นี้กลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่า มันไม่ได้ไปไกลไกลไปไกลมากกว่านี้เนื่องจากว่าโอ้น่าเสียดายจริงเพราะมันเป็นการปูเนื้อเรื่องแค่ปีเดียวนะมังงะก็ยังทำมาแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้นแหละฉะนั้นการปูเนื้อเรื่องมันอาจจะยังไม่ได้มากขนาดเท่าไหร่แต่การเสนอของมันเนี่ยนับว่าเป็นอะไรที่ดีมากจริงการเสนอเรื่องราวของเด็กเด็กสาวทั้งห้าคนที่อยู่ดีกลายเป็นอาวุธสงครามเนี่ยที่แบบว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบน่าเศร้านิดนึงนะเอาการเสนออย่างนี้ฉะนั้นก็ต้องรอดูกันว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ไปได้ยังไงต่อบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันนะแต่ว่าก็สุดท้ายตามนั้นนะผมไปอ่านมังงะ เพราะมังงะมันจบตั้งแต่สองพันสิบสองแล้วซึ่งเป็นมังงะที่ดีหนึ่งเรื่องนะครับผมวันนี้ก็ต้องไปอ่านกันแต่ข้อเสียมีไหมข้อเสียก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นแหละชั้นรายละเอียดหลายอย่างอาจจะยังมีปัญหาชัดเจนเช่นแบบการเสนออะไรต่างที่อาจจะมีการน่าเบื่อบ้างเพราะว่าซีรีส์นี้มันต้องมีการขยายความอีกหลายๆตอนนะกับการนำเสนอความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครที่มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ฉันนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าในมังงะมันจะอ่านไงต่อฉันไปตามมังงะก่อนนะครับฉะนั้นภาคแรกซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่ปูเส้นทางของในเรื่องซีรีส์นี้ได้ดีเลยครับแบบนั้นแหละโอเคเออเอาละ โซลี่ทำนะครับผมงานแอนิเมชันเรื่องนี้โซลี่ทำ Madhouse โอ้ Madhouse ซีรีส์นี้ งานแอนิเมชันของมันยังไงบ้างสำหรับผมงานแอนิเมชันเรื่องนี้ครับผมดีดีเลยแหละคือต้องพูดกันว่าในซีซั่นนั้นนะตัวในปีนั้นนะตัวของแบบตัวของซีรีส์นี้ผมจำไม่ได้ว่าตัวของ Madhouse ทำอะไรบ้างถ้าที่ผมจำได้จะมีตัวของแบบเทคโนโลยีกับตัวของ Gunslinger Girl นะตามนั้นนะครับผมชั้นซีรีส์นี้สำหรับผมเรื่องงานแอนิเมชันของมันนี่แบบดีเลยครับเอาเรื่องเลยงานแอนิเมชันของมันดีครับผมไม่ใช่เล่นเลยนะงานแอนิเมชันการเสนอซีนงานแอนิเมชันอะไรต่างที่ต้องพูดว่าเนี่ยคือปีสองพันสามนะตามนั้นนะครับผมงานแอนิเมชันการเสนออะไรต่างการยิงแอคชั่นอะไรต่างหรือบรรยากาศการเสนอต่างเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ดีเลยนะครับตามนั้นแหละส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครโอ้โหเอาเรื่อง <laughs> ดีไซน์ตัวละครนะครับภาพตัวละครที่ผมพูดมาบวกกับตัวละครหญิงที่พูดที่ผมพูดมาทั้งหมดตัวละครทุกตัวละครน่าจดจำหมดเลยครับเอเลเรนาลิโคทีเอล่าคาเอลแล้วก็แองเจลิก้านะสำหรับผมผมในใจผมผมชอบตัวของเอเลเรต้านะเธอมีความน่ารักในตัวนะฉันแบบผมก็เลยชอบตัวเอเลต้าที่สุดนะครับตามนั้นโอเค character design ซีรีส์นี้ครับคือตัวของอาเบะอิราชิจากซีรีส์โชบิทเทเจอร์เลดี้ดอกไม้เชคาดเบอร์เซอร์สองพันสิบเจ็ดคิงดอมสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่แล้วก็เดนมอร์เนเพสองภาคนะครับตามนั้นโอเคคนสอบประกอบเรื่องนี้นะครับนักพากย์มีตัวของโจเซโคเซคิจิอิโดโนบุนะครับผมเอลิเอต้านะครับผมถ้าผมขออภัยเรียกชื่อตัวละครผิดนะนาริยุกะครับผมลิโคนะครับมิสึอาชิคานาโกะนะครับผมที่เอล่าเซนไตเอรินะครับผมคาเอโซนะครับผมคาชิเมสึอามินะครับแองเจลิก้าทาเทรัสกาโดอิโตมินะครับผมน้องโคเซ่พี่ตัวของไอโจเซนะมิยาโมโตะเมซึรุนะครับผมวิเตอร์ลิเชียนะครับผมอาเบลามาชาชินะครับผมไมโกโทนี่นะครับผมอินาโนริเละนะครับผมออเรโซเบียลินะครับผม นากาเอโรชินะครับผมฟอลโล่นะครับผมนากากาวาริเอะนะครับผมอัลฟองโซนะครับอิวาซากิมาซามินะครับผมก็เรื่องนักพากย์นะครับผมภาคดีตัวละครส่วนเรื่องภาคอังกฤษนะซีรีส์นี้มีภาคอังกฤษไหมอ่ามีนะครับผมเรื่องภาคอังกฤษซีรีส์นี้ผมอาจจะยังไม่ดูนะเพราะเนื่องจากผมดูแค่ซับญี่ปุ่นนะตามนั้นนะครับผมดูแค่เสียงภาคญี่ปุ่นนะครับไม่ได้ฟังเสียงอังกฤษนะอันนี้โอเคครับเพลงเปิดครับ The Light The Light Before We Land โดยตัวของเดกาโคโดสนะครับผมก็เพลงดีมาก เพลงแม่งตำนานจริงๆผมเพลงดีมากครับผมซีรีส์นี้โซนไม่ปิดครับผมเดโปอิสโซนิโอนารุโตะเอ่อยูเมโนอาโตะนิโดยตัวของ โอ พี นะครับผมเพลงบทสวดพระเจ้านะโอเคเพลงบทสวดศาสนาคริสต์นะครับซีรีส์นี้ก็สำหรับผมอ่ะเพลงดีเลยนะแต่งานไม่ใช่มันไม่มีขนาดนั้นอ่ะซึ่งสิ่งที่ผมชอบที่สุดของเพลงเปิดคือการนำเสนอมันที่แบบ สองพันสามนะงานมันจะนำเสนอไม่ขนาดนั้นแต่เพลงแม่งน่าจดจำชิบหายเลยตามนั้นนะครับโอเคส่วนซาวประกอบเรื่องนี้ครับคนทำโดยไซชิโทชิโกะจากซีรีส์สาวน้อยหมวกแดงฮันเตอร์ฮันเตอร์หนึ่งเก้าเก้าเก้าโฟร์ไมนอนพานิกนะครับผมโมเบลสุดกันดั้มซีดดอกไม้พิชกาตซีปังรีบอนเซนไซยาเซนเทนโซนนะครับบูมนาวุ่นวายขายชาติแล้วก็ซีดฟรีดอมนะครับผมตามนั้นแหละโอเคซีรีส์นี้คนซาวประกอบนะถ้าเราพูดถึงผลงานก่อนตัวของดอกไม้พิชฆาตก็จะมีตัวกันดั้มซีดนะแล้วมีตัวของโฟร์ไมนอนไม่เด้งฮันเตอร์เตอร์สาวน้อยหมวกแดงนะครับซีรีส์นี้สำหรับผมซาวประกอบเรื่องนี้ดีเลยตอนนี้ผมชมไว้ก่อนที่ผมจะพูดถึงรีวิวภาคแรกก็คือ ซาวประกอบภาคสองดีเหมือนกันภาคแรกก็ดีเหมือนกันแต่ภาคสองแม่งซาวประกอบแม่งดีกว่าภาคแรกเยอะเลยนะอันนี้จากใจผมนะซาวประกอบแม่งดีจริงครับโอเค เราผสมคะแนนของซีรีส์ Gunslinger Girl ครับผมในภาคแรกนะ Gunslinger Girl นะครับดอกไม้พิชกาเป็นเรื่องราวแอคชั่นดราม่าไซไฟกับเรื่องราวองค์กรที่องค์กรที่แบบในการแบบเบื้องหลังในการแบบก่อก่อการร้ายปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็มีแบ่งสองบริษัทคือวางแผนกับบริการซึ่งแผนนี้จะฝึกและหาเด็กสาวเข้าสู่บริษัทนะครับผมแล้วก็มีเรื่องราวของการกลุ่มนายทุนอะไรต่างที่มีเรื่องราวที่บอกว่าในองค์กรที่จับเด็กจับเด็กชายจับเด็กสาวคนหนึ่งที่แบบกลายเป็นเรื่องเลวร้ายทำแบบในเหตุการณ์ที่เลวร้ายกลายเป็นแบบเด็กอุปถัมภ์ไปตัดแล้วไปทำเป็นอาวุธสงครามอะไรก็ตามก็ได้ว่าเป็น ซีรีส์เรื่องราวแอคชั่นดราม่าที่ทำเรื่องดราม่าของเด็กสาวที่สามารถทำให้รู้สึกหดหู่แล้วรู้สึกแบบบรรยากาศมันทำให้รู้สึกแบบความเศร้าของบรรยากาศการนำเสนอของมันที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถนำเสนอได้มากกว่านี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มันแค่จุดเริ่มต้นเรื่องราวเฉยแล้วก็บวกกับ selection ที่นำเสนอได้รู้สึกแบบน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นเลยรู้สึกเอาเรื่องนะครับแต่สำหรับผมซีรีส์มันแค่จุดเริ่มต้นฉันอะถึงแม้ผมจะมองไปซีรีส์ดีแต่ว่ารายละเอียดอะไรต่างมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับตามนั้นฉันเพราะว่าเวลาผมจะยืดยาวแล้วเพราะเนื่องจากว่าผมก็บอกว่ายี่สิบห้านาทีแต่ว่าถ้าพูดแบบเกินยี่สิบห้านาทีแสดงว่าผมมันนะครับตามนั้นแหละโอเคเอาละซีรีส์นี้นะครับผมคะแนนที่ผมจะให้คือเจ็ดคะแนนครับตามนั้นมันดีจริง feel good นะครับตามนั้นถึงแม้บรรยากาศของมันเรื่องราวอะไรต่างๆผมอาจจะรู้สึกว่าอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเนื่องจากเขามังงะมันเพิ่งแต่งตอนปีสองพันสองอ่ะแล้วมึงมันทำไม่ตอนปีนึงเลยอ่ะเพื่อจะแบบโปรโมทโปรโมทมังงะตัวเองนะแต่มังงะของไอตัวของอนิเมะของมันสามารถโปรโมทแล้วแบบทำให้ดีแล้วรู้สึกประทับใจที่รู้สึกว่าเราอยากซื้อมาเล่นกับมันเราอยากเรารู้สึกว่าเราอยากมาอ่านมันเรารู้สึกว่าเราอยากดูซีรีส์นี้นะครับฉันน่าเสียดายจริงที่มันไม่ทำต่อไม่สานต่อเลยเพราะเนื่องจากมันทำแค่ภาคเดียวนะเข้าใจได้ที่แม่เท้าทำแค่ภาคเดียวเพราะว่ามันตอนนั้นมันก็ต้องมันก็ขยายเวลาที่แบบว่ามันก็ถึงทำภาคเดียวนะฉันแบบภาคต่อกว่าจะมาทีก็สองสามปีผมเข้าใจได้ที่บอกว่ากว่าจะมาทีสองพันแปดแต่สุดท้ายสองพันแปดก็ทำทับบูชิดเลยนะตามนั้นนะครับผมแต่ว่า Gunslinger Girl สำหรับภาคนี้ก็กลายเป็นซีรีส์ตำนานที่ก็น่าเสียดายที่ไม่ทำต่อแหละถ้าทำต่อนะผมว่าคนที่เราซื้อมังงะวันนี้พอซีรีส์นี้เนี่ยมังงะจบไปก็กลายเป็นตำนานไปแล้วเนาะตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้น Gunslinger Girl ซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่ดีครับแล้วก็ไปตามมาอ่านต่อแล้วกันนะโอเคครับผมซีรีส์นี้ผมให้เจ็ดคะแนนถามว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมกันทับปวงครับถามแนะนำไหม โอ้แนะนำนะครับถึงแม้ว่าโอ้โหจะหลังจากนี้จะมี Black Lagoon มานะแต่ว่าถ้ารู้จากผลงานก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่น Gunslinger Girl สำหรับผมนี่คือซีรีส์ที่ดีมากแล้วคุณก็ลองหาหยิบดูนะนะครับลองหาหยิบดูสักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าซีรีส์นี้จะไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยก็ตามแต่ลองหาหยิบสักครั้งคุณจะรู้ว่าทำไมซีรีส์นี้ถึงกลายเป็นซีรีส์ที่ผมว่าสายที่เป็นแนวแบบประมาณนี้คุณน่าจะแบบสายแนวทหารสายแนวดราม่าอะไรแบบนี้ผมว่าใครหลายคนที่แบบคอยดูซีรีส์นี้นะยังพอแนะนำอยู่บ้างในชั้นซีรีส์นี้ผมว่าคนยุคใหม่ลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับตามนั้นแหละโอเค Gunslinger Girl ครับผมดอกไม้เพชฌฆาตครับผมให้เจ็ดคะแนนเต็มสิบครับผมโอเคจบประสบการณ์รีวิวไม่ละส่วนให้กับรายการโดยแม่ต่อครับถ้าชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันช่วยนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนะก็ต้องติดตามชมของซีรีส์ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับฝันดีครับบ๊ายบาย